โชว์เลยเอา นะคะ เจ้าสาวคะมองไปที่แหวนค่ะ เจ้าสาวคะมองไปที่แหวนค่ะ มองแบบ ของเราแน่นอน นะคะเดี๋ยวได้ฤกษ์เป็นมงคลแล้วนะคะพิธีกรจะบอกนะคะว่าสวมแหวนแล้วพร้อมกับเสียงปรบมือนะคะอวยพรจากทุกท่าน จะดูแลตลอดไปนี่ค่ะเสียงปรบมือที่ค่ะ โอ้โหน่ารักมากค่ะวันนี้เจ้าสาวกราบเจ้าบ่าวแล้วนะคะ กราบวันเดียวนะคะต่อไปเจ้าบ่าว นะคะถือผ้าเรียบร้อยแล้วบอกพิธีกรได้นะคะนี่
ตอบดีๆไม่งั้นไม่ไปท่าช้างด้วย